คืนนี้ไม่ต้องนอน บอกว่าคืนนี้ไม่ต้องนอน ถ้าง่วงนอนถ้าง่วงนอนไม่ต้องนอนบอกว่าไม่ต้องนอน เรียกพวกเราออกมาจากห้องนอนพี่น้องบอกว่าถ้าง่วงนอนไม่ต้องนอนพี่น้องที่เคารพครับจักรภพเป็นแขครับ
แต้วจ้า
พี่น้องที่เคารพพี่น้องที่เคารพพี่น้องที่เคารพเราป่าเถื่อนต่อไป
พี่หลงรักแต้วมานานทุกวันคิดถึงคนดีแต้วไม่ปราณีพี่บ้างหรือไ
ดัน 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 เปิดทางแล้วครับเปิดทางแล้วครับดัน ดัน ดัน เปิดทางแล้วครับ
พี่น้องที่เคารพครับจักรภพเป็นแขครับ
ร แต้วเอ๋
เราจะอยู่กันที่นี่
คืนนี้
ก่อนนี้พี่เคยมีน้องอยู่ไกล
ไม่ต้องนอน บอกว่าคืนนี้ไม่ต้องนอน
เราป่าเถื่อนต่อไป
เดี๋ยวนี้แต้วจากไปไกล
ถ้าง่วงนอน
ดัน
ทิ้งพี่ให้โศก
ดัน ดัน
ไม่ต้องนอน
อาลัยแต้วไปอยู่ไหนไม่บอก
ดัน ดัน ดัน
บอกว่า
พี่เล
ดันดัน
ย
ดัน
พี่หลงรักแต้วมานาน
จักรภพเป็นแขครับ
เราป่าเถื่อนต่อไป
เห็นใจ พี่เธอตาหวานอย่า
บอกว่า
เราป่าเถื่อนต่อไป
ทรมานด้วยการเฉย
ถ้าง่วงนอน
ดันดันดันเปิดทางแล้วครับเปิดทางแล้วครับเปิดทางแล้วครับดัน
กลับมาเถอะนะ ที่รัก อย่าช้านักสิสามเชยแต่เอ่ยเห็นใจหน่อยส
ดัน ดัน เปิดทางแล้วครับเปิดทางแล้วครับเปิดทางแล้วครับ เราป่าเถื่อนต่อไปิ
พี่น้องที่เคารพครับจักรภพเป็นแขครับ
แต้วจ้า
เราจะต้องแสดงพลังป่าเถื่อนต่อไป
กลับคืนบ้านนาเถอะนะฟันพี
ดันดันดัน
่ แต้วผิดพี่ให้อภัยถึงใครก็ไม่ปราณีกลับเถิดคนดีพี่ยังต้องก
ดัน ดัน ดัน
พี่น้องที่เคารพครับจักรภพเป็นแขครับ
าร
ดันดันดัน
ถ้าง่วงนอน
ดันดันดัน
พี่น้องที่เคารพครับจักรภพเป็นแขครับ
พี่น้องที่เคารพพี่น้องที่เคารพพี่น้องที่เคารพเราป่าเถื่อนต่อไป
ไม่ต้องนอน
ดันดันดันเปิดทางแล้วครับเปิดทางแล้วครับ
พี่หลงรักแต้วมานานเห็นใจพี่เธอตาหวานอย่าทรมานด้วย
พี่น้องที่เคารพครับจักรภพเป็นแขครับจักรภพเป็นแขครับจักรภพเป็นแขครับ
เราจะอยู่กันที่นี่
การเฉยเม
คืนนี้ไม่ต้องนอน
ย
บอกว่า
กลับมาเถอะนะที่รัก
ดัน ดัน ดัน
อย่าช้านักที่ตามเชย
เราป่าเถื่อนต่อไป
ถ้าง่วงนอน
แต่เอ่ยเห็นใจหน่อยส
ดัน ดัน ดัน
พี่น้องที่เคารพครับจักรภพเป็นแขครับ
ิ แต้วจ้า
ถ้าง่วงนอน
ดันดัน
กลับคืนบ้านนา
ดัน
บอกว่า
เถอะนะฟันพี
ดัน ดันดัน
ไม่ต้องนอน
่ แต่ผิดพี่ให้
เราป่าเถื่อนต่อไป
เรียกพวกเราออกมาจากห้องนอนพี่น้อง
อภัยถึงใครก็ไม่ปราณีกลับเถิดคนดีพี่
เราป่าเถื่อนต่อไป
บอกว่า
ยังต้องกา
ดัน ดัน ดัน
ร
ถ้าง่วงนอน
เราป่าเถื่อนต่อไปเปิดทางแล้วครับดันดันดัน
พี่น้องที่เคารพจักรภพเป็นแขครับ
เราป่าเถื่อนต่อไปดันดันดัน